สวัสดีค่ะ Ying Kanyapatch ธนัญชยาการนะคะ ตัวของหญิงเองเนี่ยก็มีประสบการณ์เคยใช้ตัวนาโนแล้วนะคะ ก็นี่แบบนี้ค่ะ ติดสองข้างเลย จริงๆแล้วต้องเล่าย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว หญิงมีโอกาสใช้นะ 3 ปีที่แล้วเพราะว่ามีพี่แจ็คกี้อะค่ะเขานำสินค้ามาให้หญิงทดลองใช้ แต่ว่าตอนนั้นหญิงก็รู้สึกว่ามันใช้ดีนะคะ แต่เหมือนของมันค่อนข้างจะหายากนิดนึงค่ะ แต่ตอนนี้ผ่านมา 3 ปี เหมือนพี่แจ็คกี้เขาได้กลับมาใช้ได้กลับมาทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไรแบบนี้อีกก็เขาก็เอามาให้หญิงลองใช้ อันนี้ก็จะเป็นตัว Collagen แล้วก็ตัว slimming นะคะ หญิงว่า ความรู้สึกของหญิงตอนนี้ค่ะหญิงเพิ่งติดไปเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ทั้งวันเลยนะคะ ก็รู้สึกไม่ค่อยหิวข้าวถ้าเพื่อนไม่ทักก็ไม่ค่อยอยากกิน แล้วก็ปกติหญิงเป็นคนที่ชอบกินจุกกินจิกอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยู่ได้ แต่ว่าก็จะกินน้ำเยอะมากขึ้น ไม่รู้สิมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ แล้วก็แต่ว่าตอนนี้หญิงไม่ค่อยมีโอกาสมีเวลาที่ดีไปพบปะ ทุกคนสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยหญิงมีเวลานะคะหญิงแน่นอนว่าหญิงจะไปร่วมแชร์ประสบการณ์กับคุณแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ